สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า เนาะ ลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจเด้อ ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด เนาะ ห้า ก็รูด ห้า แปด ก็รูด แปด เนาะ ตัวรองนี่ สาม กับ สี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามตัวก็ ห้า สี่ หก ห้า แปด หก ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปด สอง สาม สี่ หก หก เจ็ด แปด เมื่อคืนนี้ลาวสามัคคีไปเข้าลาว พัฒนาสามตัวตรงๆเลยโอ้เสียดายจังเนาะ ต่อไปเป็นลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์ตัวรองก็คือเก้ากับสองอันนี้เราเน้นตัวรองเนื้อลาวเฉพาะกิจเนี่ย เจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า เก้านี้ก็รูดเก้าเนาะสองนี่ก็รูดสองเราเน้นตัวรองเด้ออันนี้ สามตัวก็เจ็ดศูนย์สี่หกสองสี่ห้าสองศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ก็สองเก้าศูนย์ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะทางลาวสามัคคีแล้วก็ลาวเฉพาะกิจเด้อเข้าสามตัวตรงๆเนอะโชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยเด้อช่องนี้ โชคดีกันทุกคนนะคะ กด subscribe กดไลค์เด้อ ส่วนมากจะดูกันเฉยๆนะไม่ยอมกดกันเลย โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ